ว่า IQ เนอะ ของแต่ละคนเนอะ
เดิน
เอา
เอา
เอา ผ่อ IQ ใผจะดี เอา
ขึ้นไป
ถ้าก๊านเหรอ ก๊านแก้เสื้อเนอะ
แก้เสื้อ
ก๊านถอดเสื้อเลย มีอยู่สามกระดานเนอะ หื้อเล่นสามกระดานเนอะ ถอดเสื้อ ถอดเตี่ยว แล้วก็เตี่ยวในเนอะ ถ้าก๊านก็ถอดเลย ยอมฮับยะ ยอมฮับข้อตกลงยะ
มา
เอาละ ชัยหวดละ หลุยหวด เอา
ติ๊กก็นี่อ่ะ
<laughs> เอา มีก๋านเต็กเกิดขึ้นแล้วเนอะ
เต็กกะ
เอา ชัยลาวา ใผจะเข้าถึงฮอดก่อนเนอะ เอา เอาละ ไหวก่อ หลุยสก๊อต เอา
ไป
หลุยลมเปอะจะไหวก่อครับงานนี้
ไป
เอา หวดแหมละฮะ
ปล่อยกินไป
เออ
ก็คิงยังบ่กิ๋น อันนี้มันหมากอ้าย
<laughs> เออ หลุยสก๊อต
ก็คิงคว่ำอ่ะ
หลุยลมเปอะไปมากิ๋นน่ะ
กิ๋นใหญ่ กิ๋นนี่กะ
หน้ากะ ไอ้ควาย
เอาแล้ว
ขึ้นไป
เอาแล้ว
ขึ้นมา
เออ เอา หลุยลมสัก เอา
ปล่อยขึ้นไป
เอา
ไป
แตะกะ แตะกะ
แตะ
แตะขึ้นมา
เอา
ไป
เฮ้ย แล้วใค่แล้วมันแต๊เนอะ มันขึ้นเนอะ มันขึ้นเนอะ โอ้ มันร้าย
ยังไง
กูใช้ร้ายเว้ย
ดีไหมเหีย
กิ๋นกะ
ปล่อยกิ๋นเหีย
เออ เออ แล้วละ
ขึ้นไป
เออ ลุยแล้วละ ลุย โดนละ แปลว่าเจอเสือเฒ่าสอนมวยแล้วเว้ย
อร่อยกะ
โอ้ย บ่กิ๋นกะ กิ๋นกะ ผู้ชายบ่กิ๋นกะเนี่ย
ไหน
ก็มาคว่ำตั๋วเป๋นฮอตไปได้กะ
ผมกะ
หวดละฮะ เออ โอ้ ใค่แล้วละ
เอาแล้ว
ลุยลมสักมามีแล้วเนอะ
เอาแล้ว
ตี้เขาว่าความสดบนความเก๋านี่บ่ใจ้เนอะ อันนี้เก๋าล้วนๆ เนอะ เก๋าเกมเนอะ ชัยลาวาเนอะ
ฮอตนะ
โอ้โห
โอ้ โอ้ เอาแล้ว
เอาอยู่
3-2 อ่ะ
สู้อยู่ยะ สู้อยู่ยะ
สู้กะ
เอาละ
เอาแล้ว
หัวเต็ม
โดนกะ
ชัยลาวาตกไปรองแล้ว ชัยลาวาตกไปลองแล้วเอา
ปีนี้ไอ้มีปีนี้คนเดียว สายคูเลินเดียวอะ
งานนี้ถ้าจะเสมอเนี่ย
เสมอก็
ลุยล่มเป๊ะให้การอยู่อะ ลุยล่มเป๊ะการอยู่เนอะ ลุยล่มเป๊ะการอยู่การชัยลาวาเอา
เป็นยัง เดินไป
ฮอตเดินมานี่ ยิงเตียวข้ามมาป้ออีหยัง มัน
<laughs>
มีการเล่นเตียวข้ามเลยอ่ะ
ถอดเสื้อลุยถอดเสื้อเลยไปเลย
รอเสื้ออะไรใหญ่
โอ้มาได้ตามเกมเลย ตามเกมไม่งอใช้มั้งอ่ะ เอาถอดเสื้อเลย
มีการเตียวข้าม
เอา
อ๋อเดี๋ยวผมไปหาเลยไปได้
อ๋อเอาแก้ตัวคือแก้ตัวแฮม
อ๋อ
เกมคือแก้ตัว
เอาเป็นสีขาวไป
<laughs> คือแก้ตัวแฮมหนึ่งเกมเนอะ เกมเดียวน้องใช้เนาะ ชัยจะสอนมวยฮือหลุยละ
เดี๋ยวแต่ว่าบอกแล้วนะ แต่ว่านี่แน่นะ มาได้แน่นะ
เอาเลย มา
มา
ทิ้งหมดตอกปาก
เอา
เอา
มา
ไป
เอา เก่งอะ
เก่งอ่ะ
ขึ้นไป
ไป
ขึ้น
เอาเลยครับ
บนสอนเนี่ย
มาเกมนี้เนอะ
มา
มาเกมนี้
เปิดขึ้นมาไปมันอ่ะ
ลุยลมเปอะขอแก้ตัวครับ
ขึ้นไป
เอา
ขึ้น
เดินลุยลมเปอะขอแก้ตัวเนอะจะแก้ตัวก็ว่าแก้เตียวเนอะ
โดนยิงแสมแน่พอเถอะ
แก้ตัวก็ว่าแก้เตียวเนอะชัยลาวา กระดานที่สองครับ
<laughs>
ชัยลาวาเป็นตัวนำเนอะ ไป
เอาละ ขึ้นมาได้เหรอ เนี่ย
เอา ไวก็ลุย
พอขึ้นไหม ได้เหรอ
ว่าใจธรรมดาเนอะชัยลาวาเนอะ
นะ
เอาไปแล้วจะเข้าฮอตจะเข้าฮอตแล้วเนอะจะเข้าฮอตแล้วเนอะแล้วยังมาคว่ำเหมือนกันเฮียป่ะ
เนี่ย มันคนละสีอ่ะ
ฟรี
เอาแหละ ขึ้นไหมแน่ขึ้นฮอลละ อ่ะ เอ๊ะ
วางไว้นี่ขึ้นฮอดอ่ะ
อันแหละ เอาแหละ
มันลายเฮ้ย
ขึ้นไปละเอาสวนละ อ๋ออันกา เขาพูดตัวห้านกาโอเค ที่ไหน ที่สองนี่อ่ะ
เอา
เอาล่ะที่ไหนนะเอาแหละ กินแก้ ไปแยกไปเย็นอย่างนั้น
เอา
แน่นอนแหละ
จีสองเลย จีสอง
จีไอ้หยังสอง
จีแหละ จีสองแหละ
ก็ต้ามันเดียวน่ะ
อ๋อ
จีสองเนี่ย
จีแหละ จีแหละ
เนี่ย
จีสองแหละ จีแหละ จี จี จีสอง จีเลย
มาสองหาป้อกินหยังตี้ไหน อ้ายเสม
เออ เอาละ เปิ้นบอกว่าลุยไปก้าอ้าย มันใส่อารมณ์แหมละ อันแหละ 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 ได้ทีขี่ม้าไล่เนอะ
กินอย่าไปนะ เอาแหละ เอาแหละ
สอง ตายละ เรียบร้อย
เอาแหละ
เอาแล้ว
ไปไหน
ครูสอนเชิงมวยเนอะ